การทำงานเมืองหลวงเนี่ยใครต้องการพักผ่อนเนี่ยเมื่อเขากลับเข้ามาอยู่ในที่พักสักที่หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องการสร้างความเป็นธรรมชาติให้เขาได้มากที่สุดนะคะพักผ่อนกับธรรมชาติขุนเขาแสงแดดยามเช้าพระอาทิตย์ตกดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเป็นคอนเซปต์ที่มาของการให้บริการแคมป์ที่พัก ความพร้อมในการให้บริการหรือว่าการรองรับนักท่องเที่ยวนะคะตอนนี้เต็นท์ของเราอยู่ที่ 65 เต็นท์นะคะเปิดให้บริการสำหรับที่พักจริงๆเนี่ยเราคงไว้ที่ 50 เต็นท์ไม่เกิน 120 คน
3 days of fun, 3 minutes of joy. You pretend to want what
ด้วยความเป็น ผืนป่านะคะอยู่กับธรรมชาติเนี่ยเราก็เลยไม่อนุญาตให้ประกอบอาหารในบริเวณเต็นท์ที่พักนะคะเราจะมีร้านอาหารนะคะเราเรียกสั้นๆง่ายๆว่าห้องอาหารกลางฟาร์ม เราได้รับการยืนยันจากตัวลูกค้าผู้เข้าใช้บริการเองในเรื่องของคุณภาพการให้บริการนี่คือเรื่องแรกเป็นอันดับต้นๆที่ฟาร์มโชคชัยให้ความใส่ใจ การรักษามาตรฐานนะคะเอาง่ายๆก็คือ เราพยายามที่จะสร้างและปลูกจิตสำนึกในการให้บริการสำหรับพนักงานในองค์กรทุกๆคนทุกๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันงานที่เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับงานบริการก็ตามความปลอดภัยของการเข้าใช้บริการเนี่ยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะส่วนที่2ก็คือคุณภาพการให้บริการและความใส่ใจของพนักงานที่มีต่อลูกค้าทุกๆคนที่เข้ามาใช้บริการ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของ Camp at Farm โชคชัยนะคะซึ่งเป็นธุรกิจต่อยอดปลายน้ำของฟาร์มโชคชัยอีกหนึ่งธุรกิจนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะที่ได้ให้ความไว้วางใจนะคะแล้วก็มอบรางวัลนี้นะคะให้กับกลุ่มบริษัทฟาร์มโชคชัยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลความสำคัญนะคะแห่งการทำงานทางด้านธุรกิจบริการและที่พักหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า สถานประกอบการอื่นๆนะคะคงจะได้เห็นธุรกิจของเรานะคะแล้วก็ผู้สนใจเข้าใช้บริการนะคะอยากมาพักในส่วนของ ที่พักที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ Camp at Farm โชคชัยค่ะ
ขอบันทึกไว้ว่า Camp at Farm โชคชัย ได้รับการรับรองมาตรฐานการจัดกิจกรรมค่ายพักแรม ตามมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน